คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของบุญเรื่องของมูช่วงต้นปีแบบนี้หลายคนก็มองหาที่ที่จะทำให้เราแบบไปไหว้บูชามาแล้วแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆหนุนนำให้ตลอดทั้งปีใช่ไหมคุณผู้ชมเอาฤกษ์เอาชัย
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกันกับสาวลูกครึ่งคนนี้แซมมี่ เคาวเวลล์อ๋อเป็นฝรั่งนะจ๊ะแต่ว่าหัวใจไทยสุดๆจ้าไม่พลาดค่ะเสริมความปังรับปีกระต่ายกันไปเลยเดินสายมูตั้งแต่ต้นปีเลยแซมมี่นี่นะไปเยือนวัดคันธารามที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมเพื่อร่วมทอดผ้าป่าถวายต้นเงินโดยมีหมอดูชื่อดังแม่หมอดูต๊อกแต๊กเอโฟไงเขาเป็นสะพานบุญครั้งนี้ค่ะซึ่งแซมมี่แล้วก็หมอดูต๊อกแต๊กนี่นะโพสต์ภาพยืนถ่ายหน้ากองผ้าป่าสามัคคีทั้งคู่เนี่ยเป็นเจ้าภาพคุณผู้ชมดูโอ้
โอ้ เออ
นี
โห
โอ้โฮ กอ่งใหญ่มาก
ที่เป็นเสาเสาสีแดงๆไม่ใช่เสาปูนนะเงิน
อันนี้เงินใช่ไหม?
อ๋อ
ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนี่คือกองผ้าป่านะสวยเด่นมาแต่ไกลเลยมีด้วยกันสิบกองคุณผู้ชม
โอ้โฮสวยมากอะเออ เออมันเลิศ
อืม
ค่ะ
เป็นจำนวนเงินนะกองบุญละ หนึ่งแสนบาทนะตัวเลขเด่นชัดอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมขาสิบกองนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอ้โฮเป็นล้านเปล่าเนี่ย
เอ๊ย
เออสิบกองไงเลขสิบอะไรอย่างนี้เออนะ
นี่ ง่าย ๆอย่าคิดเยอะ
อ้อ
ย้ำแบบนี้ไม่ได้ว่าจะชี้นำอะไรเล่าให้ฟังเฉยๆเออแล้วนอกจากนี้ค่ะ
ค่ะ
สาวแซมมี่ก็ยังได้ร่วมพิธีสืบชะตาแล้วก็สะเดาะเคราะห์แบบล้านนาหลวงเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะอ่ะพิธีเขาทำยังไงกันเขาก็นั่งทำพิธีสะเดาะเคราะห์มีสายสิญจน์พันรอบศีรษะค่ะหลังจากนั้นจะเป็นการสวดมนต์แล้วก็รดน้ำมนต์เสร็จสิ้นพิธี
อืม อา
แซมมี่บอกว่าหลังจากที่ได้ทำนี่นะโอ้โหโพสต์แคปชั่นไว้เลยเริ่มต้นปีด้วยบุญใหญ่ขอบคุณแม่ต๊อกแต๊กนะชวนมาร่วมบุญทอดผ้าป่าถวายต้นเงินมาแบบปุ๊บปั๊บแต่ยินดีมาแล้วก็ยังทำพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์แบบล้านนาครั้งแรกด้วยเอาบุญมาฝากทุกคนค่ะขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะสาวแซมมี่เขาว่างั้นมาได้ร่วมบุญใหญ่แล้วก็ทำพิธีเสริมชะตารับความปังตั้งแต่ต้นปีแบบนี้เชื่อว่าปีนี้สาวแซมมี่ต้องปังทุกเรื่องแน่นอนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เท่าไหร่ต้นผ้าป่าเท่าไหร่สิบต้นสิบต้นเลขอะไร
อืม
หนึ่งศูนย์
อ่าสิบต้นต้นละแสน
ศูนย์ อา ก็ หนึ่งล้าน
เออ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เอาละ
อา
อา
เออ
ว่ากันไปนะคะ
นั่นแหละ เออ เก่งนะปกติโอ้
ชุดตัวเลข
สุดยอดนะ
มันอยู่ในสายเลือดแล้วนะคะควักออกมาก็นี่
เออ
หนึ่ง กับ หนึ่งหกแล้วค่ะ
<chuckles> อาขำข่าวก็ถือว่าเป็น
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแบบมีให้ลุ้นกันก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
อืม